มาครับมาครับบีบีน้องๆแฟนๆช่องเจ้าที่โอลแทรฟฟอร์ดตาม PM มาครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ แล้วแมนยูจะมีคิวออกไปเตะกับทีมเซาแธมป์ตันนะครับ ที่ St.Mary's Stadium เป็นพรีเมียร์ลีกในแมตช์ที่ 4 ของฤดูกาล 2024-2025 นะครับ วันนี้จะเดินทางด้วยรถไฟใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ รถไฟเนี่ยจะออกตอน 9 โมงนะครับ แต่PM ตื่นเต้นก็มาซะก่อนเลย จะได้แบบ ไม่ต้องเสียวมากนะครับ ตอนนี้นะครับ8โมง10 นาที รถไฟของ PM เนี่ยมันจะประมาณ 9 โมงนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังไม่ขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับ สถานีที่อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสถานีวอเตอร์ลูนะครับ จะเป็นสถานีใหญ่ซึ่งเป็น hub เหมือนกันนะ เครื่องซื้อตั๋วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะครับ เราก็ซื้อตั๋วมาก่อนเนี่ยมันก็จะดีมากๆเลยนะ ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับPM พาเดินเที่ยวรอบๆตรงนี้ก่อนนะ Mark and Spencer นะครับ M&S จะเป็นแบรนด์ของอังกฤษเลยนะครับ ก็จะเป็นของที่มีคุณภาพ เยอะหน่อยแล้วก็ราคาก็จะสูงกว่า มินิมาร์ทของที่อื่นนะครับ นี่ก็จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทุกสิ่งอันก็จะอยู่ตรงนี้หมดนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าแพลตฟอร์มแล้วนะครับ แล้วก็จะไปเซาท์แฮมป์ตันตรงนี้นะ เราก็จะขึ้นรถไฟขบวนนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นตรงไหนก็ได้ เราไปขึ้นข้างหน้าดีกว่า รถไฟจะออกตอน 8:35 นะครับ ตอนนี้ 8:27 นาทีก็ยังพอมีเวลาอยู่นะครับ เราเดินไปด้านหน้าหน่อยดีกว่าครับ เพราะว่าด้านหลังนะครับ ถ้าใครเมารถอ่ะ มันจะเหวี่ยงเยอะนิดนึงนะครับ เราไปข้างหน้าดีกว่า โอเคครับ เราขึ้น ตรงนี้แหละ ตอนนี้นะครับอยู่ที่เซาท์แฮมป์ตันเรียบร้อย แล้วก็เจอพลพรรคปีศาจแดงนะ เดี๋ยวเราเดินไปพร้อมๆกับเขาเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่เอ็มขอเขาถ่ายรูปด้วยนะ เอาละโอ้โหคึกคักมาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะถึง สนาม St.Mary's Stadium นะครับ จากตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก ตะกี้ที่ดูนะครับ ก็ครึ่งชั่วโมงเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวเราไปสนุกแล้วก็ดูตามทางนะครับว่า ตามทางเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างแล้วมีอะไรบ้างนะครับ และนี่คืองาน Southampton International Boat Show นะครับ เขาจัดกันแบบเป็นฮอลล์ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็อยู่ ติดกับห้างที่ชื่อว่า West Quay นะครับ เป็นห้างที่ใหญ่ อันดับต้นๆของ Southampton เลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะ อยู่ใกล้ พวก อนุสาวรีย์ของไททานิกนะครับ แล้วก็ เมืองเก่าเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ กำแพงเนี่ยอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ท่าเรือก็อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ อีกประมาณสัก5 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย สัญลักษณ์ว่าจะใกล้ถึงสนามนะครับ ก็จะมีร้านรวง ขายเบอร์เกอร์ ขายฮอทดอกแบบนี้นะครับ เยอะแยะเลย แล้วก็ณตอนนี้นะครับ อีกประมาณสัก2 ชั่วโมงก่อนจะเตะ ถนนก็ปิดเรียบร้อยนะครับ Road close แล้ว Can I take photo? One, two, three. รถบัสแมนยูมาพอดีเลยนะครับ ว้าวเลย นี่นะครับ มุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็น เซาท์แฮมป์ตันนี่ก็ Red Army เหมือนกันนะครับ และนี่คือของที่ระลึกนะครับ ถ้าใครที่มาดูบอลก็อย่าลืมซื้อ Match Day program นะครับ มันจะเป็น Match Day program ที่ เราใช้ ในการดูว่าเนี่ยเรามาที่สนามนี้แล้วนะครับ อย่าเอา buy already.
You know, that's all right.
<laughs> Yeah.
You can video me all you like.
<laughs> Very nice. Have a good day. โอเคครับ เราถึง visiting supporter แล้วนะครับ ก็คือฝั่งทีมเยือนเนี่ยจะเข้าทางนี้นะครับ นี่ก็แฟนแมนยูทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ต้องมีตรวจ security ต่างๆ แล้วก็ จะแบ่งแยกกันนะครับ แฟน ทีมเหย้าเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เข้าทางนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยว เราไปดูบรรยากาศในสนามกันเลยดีกว่า ตรงนี้เป็นฝั่งของทีมเยือนแล้วนะครับ ในสนามเซาแธมป์ตันนะครับ มี 2 ฝั่งด้วยกันนะครับ มีบาร์ทางฝั่งขวาแล้วนี่คือ
ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
บาร์ทางฝั่งซ้ายนะครับ
ทีมรักปีศาจแดงแมนยูของพวกเรามาครับมาครับมาชมโรงละครในความฝัน
อีก 1 ชั่วโมงจะเริ่มเตะนะครับ คนก็ยัง
จากสนามสู่หน้าจอและเชียร์
ไม่เต็มนะครับยังเข้ามาไม่เต็ม
นักเตะ
แล้วก็สามารถออกไปข้างนอกได้ด้วย
ในมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็น
เป็น
มาครับมาครับเข้ามาทักเข้ามาพักใจมาเติมพลังสดใสเพราะนี่คือช่องฟุตบอลที่ให้คุณมากกว่าฟุตบอล
สนามที่ มีการบริหารจัดการที่ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับเนี่ยเราสามารถจะออกมาข้างนอกได้
Come on BM เขาเป็นเด็กผีแดง born to be
โอเคครับและนี่คือสนาม St.Mary's Stadium ในฝั่งของ
เป็นสีแดงแมนยู only ทุกยุคทุกสมัยจะกวาดตัวแชมป์หมดทั้งแถวและแฮวตลอดทั้งปีเขาก็
ทีมเยือนนะครับ PM วันนี้ อยู่ บล็อก 27 นะครับ
support
เดี๋ยวเราขึ้นไป
คนหนึ่งที่ใจรัก
ด้านบนกันเลย
วิ่งตามความฝันโดยไม่พักมุ่งมั่นบักบั่น don't give a fuck จนได้มาปัก
ตอนนี้ PM เจ้าที่โอลแทรฟฟอร์ดนะครับ เข้ามาอยู่ในสนาม St.Mary's Stadium ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศกันนะครับ ว่า สนามแห่งนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
มาครับมาครับ Welcome to the Old Trafford Let's just cheer for ทีมรักปีศาจแดงแมนยูของพวกเรามาครับมาครับมาชมโรงละครในความฝัน จากสนามสู่หน้าจอและเชียร์นักเตะ ในมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็น มาครับมาครับเข้ามาทักเข้ามาพักใจ มาเติมพลังและสดใสเพราะนี่คือช่องฟุตบอลที่ให้คุณมากกว่าฟุตบอล plus plus come on BM เขาเป็นเด็กผีแดง born to be กรีเลือดมาเป็นสีแดง Man U only ทุกยุคทุกสมัยจะกวาดตัวแชมป์หมดทั้งแถวและทั้งแฮวตลอดทั้งปีเขาก็support อย่างเต็มที่ จากเด็กคนหนึ่งที่ใจรัก วิ่งตามความฝันโดยไม่พักมุ่งมั่นบักบั่น don't give a fuck จนได้มาปักหลัก เป็นเจ้าที่ที่นี่ที่ Old Trafford of Manchester United Hey.
Bruno, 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 Bruno.
หมดครึ่งแรกครับแมนยูนำอยู่2-0ที่ St.Mary's Stadium ครับเดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันต่อว่าเป็นยังไงนะครับ จบเกมนะครับ manchesterunited ชนะไป3-0เป็นการชนะที่สกอร์สวยงามนะครับ แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยตอนครึ่งแรกนะครับเกือบโดนนำอ่ะแล้วก็โดนบุกแหลกเต็มที่เลยนะครับ แล้วมาเสียจุดโทษนะครับแต่ว่าโอนาน่าเซฟไว้ได้หลังจากนั้นนะครับก็คืนฟอร์ม ได้มา2ลูกในครึ่งแรกแล้วก็กานาโชนะครับมาตบท้ายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังนะครับแมนยูชนะไป 3-0 เดี๋ยวบรรยากาศตอนนี้เนี่ย แฟนบอลนะครับของเซาแธมป์ตันก็กำลังเดินทยอยกลับบ้าน bye bye นะครับ วันนี้ ปิดกล่องนะครับ แมนยูชนะ 3-0 มืดตึ๊ดนะครับ มองไม่เห็นใครทั้งนั้นเลย ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากติดตามเจ้าที่โอลแทรฟฟอร์ดกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามได้เลยนะ PM อยู่ที่อังกฤษนะครับ ทั้งฤดูกาลนี้จะพยายามไปดู ที่ทีมเยือนให้เยอะมากที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจ้าที่โอลแทรฟฟอร์ดทุกช่องทางเลยครับ และนี่คือเจ้าที่โอลแทรฟฟอร์ดมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็นครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม